สวัสดีครับผมอยู่กับ Channel เก่ง พี ซี Gamer ครับนี่คืออีกคู่ของค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมครับในศึกลาลีกาสเปนซึ่งมีความสำคัญต่อบัลลังก์แชมป์ของลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้ครับคู่ที่เราทำไปก่อนหน้านี้ก็คือคู่ของบาร์เซโลนากับเออีบาครับคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับคู่ระหว่างมาลาก้าพบกับเรอัล มาดริดครับให้ระบบ เอ ไอ เขาเล่นกันเองดวลกันเองนะครับผมเป็นแค่เพียงคนพากย์เท่านั้นก็แข่งขันกันเวลาหนึ่งนาฬิกาเท่ากันนะครับคู่บาร์ซ่าก็เหมือนกันกับคู่มาดริดนะครับคู่นี้จะถ่ายทอดสดกันทางช่อง beIN Sport หนึ่งหกเจ็ดหก นะครับ beIN Sport หนึ่งหกเจ็ดหก ครับก็ถ้าเรารับชมไม่ไหวก็มารับชมกันผ่านทาง Channel เก่ง พี ซี Gamer กันก่อนนะครับผม อย่างไรก็เดี๋ยวไปรับชมเกมนี้กันเลยครับคู่ระหว่างมาลาก้าพบกับเรอัล มาดริดครับนัดสุดท้ายลาลีกาสเปนลุ้นแชมป์ด้วยครับนัดที่สามสิบแปดครับผมไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับขอนำทุกท่านมาที่โลลาโลซาเลต้านะครับบ้านของมาลากาความจุ สามหมื่นสี่สิบสี่ ที่นั่งครับเกมนี้พวกเขาต้องเจอกับ เรอัล มาดริดครับทีมอันดับสิบเอ็ดของตารางเจอกับทีมที่กำลัง ลุ้นแชมป์ลาลีกาสเปนหลังจากที่ห่างหายไปนาน สี่ ปีแล้วนะครับสำหรับเรอัล มาดริดครับ ชุดเยือนจะเป็นชุด สีดำครับของเรอัล มาดริด ถ้าค่ำคืนนี้พวกเขาเสมอครับสำหรับมาดริดก็จะคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนฤดูกาลนี้ไปทันทีครับแต่ถ้า แพ้ขึ้นมาเนี่ยแล้วบาร์ซ่าไปชนะอีบาเนี่ยบาร์ซ่าจะได้แชมป์ทันทีครับเดี๋ยวมาดูผู้เล่นของฝั่งมาลาก้าครับประตูเป็นทางด้านกาเมดี้ครับกองหลังมีมิเกลตอเรสโกโนยอเรนเต้ครับริกาแดนกลางมีกามาโชเรโซครับกองหน้าเป็นทางด้านซันโดรามิเลสครับ แล้วก็มีโชนี่แล้วก็เกโก้นะครับฝั่งมาดริดครับประตูเป็นเคเลอร์นาบาสครับกองหลังมีดานิโลเซโกรามอสลาเฟวารานมาเซโลแดนกลางมีคาเซมิโรลูกาโมริชโทนี่โคลสครับสามประสานแดนหน้าครับเป็นโรนัลโดเบนเซม่าแล้วก็อิสโกเกมเริ่มแล้วครับ ที่โรซาเลดาบ้านของมาลากาเปิดมาเกมเร็วครับพวกเขา ห้าเกมล่าสุดของมาลากาพวกเขายังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับถือว่าฟอร์มร้อนแรงทีเดียว แล้วก็ผู้จัดการทีมครับได้ ตำแหน่งผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนด้วยนะครับของมาลาก้า ก็คือทางด้านมิเกลกอนซาเลสครับเปิดมาที่เบนเซม่า ราชันชุดขาวอิสโกวันนี้ได้ลงแทนแกเรตเบลนะครับมีโอกาส ไม่งานครับอิสโกแล้วก็เสียมาบารานเก็บได้รามอส โทนี่โครสโครสถ้ามีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยนะครับในการพากย์แล้วก็ขอบคุณสุดยอดแพทดีๆอย่างนี้จาก พี่ดังสุริยะด้วยนะครับอิสโกขออภัยก็เป็นโทนี่โครสใส่มาเบนเซม่ามาที่อิสโกดีดให้กับเบนเซม่าโครสบริต้องการ สามแต้มแน่นอนครับคงไม่ลุ้นผลเสมอเอาชัวร์ครับ เกโก้มาที่โจนี่ให้มาแล้วติดรามอส กาเซมิโร่ กาเซมิโร่ให้โรนัลโดฟอร์มกำลังร้อนแรงครับมาที่โคลสแล้วถึงก่อนยิงโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสอดมาจากแถวสอง โอเฟนมาลาก้า กุมหัวเลยครับโคลส หนึ่งศูนย์ครับดูครับโรนัลโดต้องวิ่งมาก่อนเลยครับ จังหวะให้แล้ววิ่งสอดขึ้นมาจากตรงกลางครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ลูกทีมของซีดานในฤดูกาลนี้แล้วก็ทีมภายใต้การนำทัพของเขานะครับ การเข้าทำที่หลากหลายครับทั้งลูก เปิดจากริมเส้นเจาะทะลุตรงกลางด้านข้างแล้วใช้ความเร็วที่มาหมดนะครับในยุคของซีดาน โรนัลโดให้โคลสอย่างนี้ครับตวัดด้วยซ้ายด้วยครับ ไม่ทันเลยครับคาร์ลอสกาเมนี่ โดนอย่างนี้นี่โอ้โห หนึ่งศูนย์ครับมาดริดนำแล้ว อย่างนี้แฟนๆมาดริดก็ชื่นใจขึ้นมาบ้างนะครับ สิบสามนาทีแรกครับมาดริดบุกนำแล้ว หนึ่งศูนย์ ดานิโลลงทำหน้าที่แทน อันนี้กับบาคาวนะครับซึ่งมีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ คนที่เจ็บนี่ก็มีฮาเมส โรดริเกส แกเรตเบล เปเป้แล้วก็ดานิเอลกับบาคาวนะครับ โจนี่ โจนี่จะผ่านโมดริชไม่ได้ติดครับอิสโกอิสโก มาที่เบนเซม่าดึงรอให้สั้นๆคาเซมิโร่คาเซมิโร่มาได้แหวกสองแล้วจริงเลยครับโอ้โห อูกาเมนี่ต้องทุบออกไปเลยครับ โอ้โหยิงแม่ไปเสร็จลูกยิงนี่ของคาเซมิโร่เสาแรกด้วยครับ รู้มายังไงครับจังหวะนี้โอ้โห ต้องยอมครับแดนกลางเป็นมิดฟิลด์ตัวตัดเกมเนี่ยคาเซมิโร่นี่อยู่อันดับต้นๆนะครับช่วงนี้จากฟอร์มนะครับ โทนี่โครสจะเปิดลูกเตะมุมมาดริดได้ลุ้นครับ แต่มุมครั้งแรกเปิดมา เบนเซม่าโคกโอ้โห ไม่ตรงกรอบกับเบนเซม่า โอ้โหขึ้นมงนี่เปิดแม่นมากครับโครสดีครับเทคคนเดียวครับเอาไม่อยู่ครับทั้งยอเรนเต้แล้วก็บาการีกันโกโน่นะครับ บาการีโกเน่ครับขออภัย ก็ระหว่างที่พากไปนี่มีข้อผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยนะครับ โมดิชไป สไลด์ขวางไว้ครับ ริก้าไม่ผ่านโจนี่ ติดรามอสแล้วคาซิมิโร่อากับจังหวะสวนมาของมาดริดอิสโกอิสโกจะไปเองแหวกมาแล้วถึงเบนเซม่ารอโรนัลโดไม่ให้ครับเบนเซม่าโอ้โห ให้รอทางซ้าย คงจะไม่ทันเห็นโรนัลโดเติมเลยครับเบนเซม่า ยอเรนเต้ คามาโช ยอเรนเต้วางขึ้นโจนี่ เกมรุกของมาดริดไม่ให้ กองหลังทางด้านมาลาก้าได้ตั้งตัวเลยครับเราแนวรับนี้ไว้ใจซิโก้รามอสครับ เบนเซม่าเบนเซม่าเข้าซ้ายเบนเซม่าทำเสียไว้กับโจนี่ เปิดทางซ้ายบ้างเก็บได้ไหมซันโดรไม่ได้ดานิโล อ่ะครับลูกาโมดริชบอลอยู่ตรงกลาง ยังบุกต่อกับราชาชุดขาว กาเซมิโร่เล่นกับโมดริชไม่เข้าใจกันดีครับทั้งโมดริชกาเซมิโร่แล้วก็โทนี่โครสโครส ลาเฟวารัน หาบอลไม่เจอครับมาลาก้าโรนัลโดวันนี้ แอสซิสต์ไปแล้วหนึ่งครั้งครับ ซานโดรามิเรสเก็บไม่ได้ เสียบอลง่ายครับมาลาก้า กาเซมิโร่ เงยมองทางขวาให้มายาวที่เบนเซม่าครับแล้วอิสโกเติมโอ้โหทูช่องสวยมาแล้วอิสโกโยกไม่ผ่านโจนี่โอ้โห พยายามจะเลี้ยงตะลุยผ่านก็ครับอิสโก ฟอร์มกำลังอยู่ในช่วงที่มั่นอกมั่นใจนะครับ ได้ลงเป็นตัวจริงต่อเนื่องแทนแกเรตเบล แกเรตเบลก็มีข่าวกับหลายสโมสรนะครับโดยเฉพาะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มาเซโล โทนี่โครส แต่ในใจเขาก็เหมือนอยากกับถ้าจะกลับไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็คงจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ ดานิโลอิสโก อิสโก อิสโกดูดูดูแม่ชอบฝ่าเลี้ยงมาครับอิสโก บอดี้ยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ หมมาที่ดานิโลเบนเซม่าข้ามแนวรับมาติดยอเรนเต้คามาโชแก้ไขครับฟอร์นาล จบครึ่งแรกไปครับมาดริดนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แหม่เป็นเกมที่กดดันเหมือนกันครับมาดริดก็พลาดไม่ได้ครับ เสมอนี่ได้แชมป์ครับแต่ถ้าแพ้ขึ้นมานี่ก็คือบาร์ซ่าชนะเอกิบานี่บาร์ซ่าคว้าแชมป์ทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งประตูในช่วงครึ่งแรกกันครับ ก็ต้อง นี่ครับจังหวะได้ประตูของมาดริดครับจากการจ่ายของโรนัลโดให้กับโทนี่โครสครับวิ่งสอดขึ้นมาแล้วยิงด้วยซ้ายครับ เกมที่พวกเขา นี่ครับคล้ายๆกับ เกมก่อนครับที่เล่นกับ ทางด้านเซลตาบิโก้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมารับชมกันต่อในอีก สี่สิบห้า นาทีของครึ่งเวลาหลังนะครับผม เมื่อกี้ขอไปครับเงียบไปนี่คือจิบน้ำนะครับ ดานิโลวิ่งเติมเกมครับอิสโกอิสโกมาที่เบนเซม่าถึงด้วยครับโรนัลโดอยู่ข้างในเบนเซม่าโยกมาเข้าซ้ายเบนเซม่าจะเลี้ยงไปเองไม่ผ่านแล้วครับ ซันโดรามิเรสเข้าเร็วกับรามอสไม่ฟาวด้วยโคสให้ที่มาเซโล มาเซโลเลยทางซ้ายไปที่โรนัลโดแล้วปล่อยบอลผ่านมาเล่นชิงกันสั้นๆโรนัลโดไม่เติมครับ มิเกลตอเรสแก้ไขไปที่เรโกโยเรนเต้เปิดมาไม่ดีเข้าทางโรนัลโดจะยิงเลย <laughs> โอ้โห ได้มีการได้งานกับโรนัลโด กาเซมิโล โมดิช โทนี่โครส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 ไปเสีย เกือบไปเหมือนกันครับ รามอส โมดิช ไปที่เบนเซม่าไม่ถึงครับดักได้คามาโชย้อนกลับมา บักการีโกเน่เสียครับ เลโซ โรนัลโดมาครับโทนี่โครสจ่ายมาเบนเซม่าแตะผ่านแล้วก็โอ้โห ไม่ได้เบนเซม่าครับโอ้โหเจ้าตัว อาจจะ ดูจังหวะนี้ครับโอกาสแตะหนีไปเลยครับหนีชนะ กามานี่มาได้แล้วดูลูกยิงอย่างนี้ครับ นี่ครับโอ้โหตอกส้นด้วยซ้ายครับ <laughs> เบนเซม่าเล่นท่ายากไปหน่อยครับจังหวะนี้ คือบอลมันอยู่ด้านหลังนะครับก็เลยต้องยิงแบบนั้นครับเบนเซม่า ยังบุกมาไม่ดีกับมาลาก้าเจ้าบ้าน เป็นบอลของฝั่งผู้มาเยือนซะส่วนใหญ่นะครับ เบนเซม่าเล่นกับโครสโครสให้ทุกช่องไม่ถึงโรนัลโดติดก่อน เลโซ เลซิโอไปช้าครับ เปิดยาวขึ้นมามิเกลตอเรสวิ่งเติมติด มาเซโลให้ที่เบนเซม่าครับรอทางซ้ายเติมโรนัลโด ก็ยังบังทางได้ดีกับบาการีโกเน่ ต่อครับคาเซมิโร่ คาเซมิโร่ ติดเลซิโอวางไปทางขวามาเซโล แนวรับวันนี้พวกเขามาดริดก็ถือว่ายังไม่มีข้อผิดพลาดให้ได้เห็นนะครับ ผ่านไปแล้วหกสิบเจ็ดนาทีในครึ่งเวลาหลักนำอยู่ หนึ่งศูนย์ ครับมาดริดเปิดมามงสกัดมาแล้วมาเข้าทางคามาโช แต่เป็นลิโซมาช่วยอาครับโมดิชจักได้จังหวะสวนแล้วนี่ครับบุกเพลินๆต้องระวังลูกสวน อันตรายครับมาที่เบนเซม่าเบนเซม่าไปที่โครสมาที่อิสโกยิงด้วยซ้ายติดบล็อก อิสโก แต่มาดริดก็ต้องการประตูที่สองครับมาลาก้าก็ ไม่อยากเสียมากกว่านี้รอสวนด้วยครับลิโซเปิดให้ที่ เกโกแล้วเลือกได้เกโกหลอกมาเขาแล้วดีดอย่างนี้บอกโอ้ยแม่ถ้าเสมอนี่ เกมอาจจะเปลี่ยนได้เลยครับเบนเซม่าอ่ะครับตัวช่องมาที่อิสโก เร็วครับริก้า ยอเลนเต้ โกเน่มาที่มิเกลตอเรส เกโก้ เลโซครับ งัดบายถึง <laughs> ติดแล้วมาเซโลวันนี้ดักทางได้โรนัลโดปล่อยแล้วพลิกย้อนกลับมา นี่ก็จ่ายไม่ดีครับโรนัลโด บทบาทน้อยนะครับวันนี้ เลโซแก้ไขมาคามาโช เปิดยาวแล้วก็ออกไปแล้วครับ มาเซโล ทุ่มแล้วก็ นาบาส แปดสิบเอ็ดนาทีครับมาดริดนำอยู่ หนึ่งศูนย์ อิสโก้ ก็ตรงไหนที่พลาดไปอย่างไรนี่ก็ขออภัยครับก็คอมเมนต์ชี้แนะกันไว้ด้านล่างได้นะครับก็ยังฝึกพากย์ฝึกบรรยายอยู่ เลโก้ คาเซมิโร่ครับ เสียบอลให้กับซานโดรามิเรส ให้ที่ฟอร์นาวแล้วมาถึงโจนี่แล้วโยกหลบมาได้ดีดมาแล้วก็ย้อนกลับมาโอ้โหมันก็ดูช้าไปหมดแล้วครับมาดริดลงมารับไปทันฟอร์นาว จ่ายติดมาเซโล คาเซมิโร่ครับคาเซมิโร่เจอโจนี่มาแย่งจากเท้าไปแล้วก็โอ้โหวารานตัดสินใจดีครับ โมดิช เปลี่ยนมาอิสโก้ ดูจากการเล่นดูผมรู้สึกว่าสองพันสิบเจ็ดเริ่มแข็งๆแล้วนะครับการเล่น ก็จบเกมไปครับแม่มาดริดบุกมาชนะมาลากาได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากประตูชัยของโทนี่โครสนะครับในช่วงครึ่งแรก ก็ของจริงถ้าจบสกอร์นี้นะครับมาดริดก็จะคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนทันทีครับแต่ว่าฟุตบอลอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะครับอย่างไรก็รอรับชมของจริงกันอีกครั้งหนึ่งค่ำคืนวันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมเวลา หนึ่งนาฬิกานะครับผม นี่เดี๋ยวเรามาดูประตูของเรอัล มาดริดจากโทนี่โครสวิ่งมาตวัดด้วยซ้าย ผ่านมือคาร์ลอสกาเมนี่เข้าไปครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับผมรับชมแล้วหวังว่าจะถูกอกถูกใจเพื่อนๆนะครับถ้าผิดพลาดอย่างไรก็ต้องขออภัยครับแต่ว่าถ้าชอบแล้วถูกใจอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราตลอดไปด้วยนะครับผมอย่างไรก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนมีความสุขในการรับชมฟุตบอลนะครับสวัสดีครับ